ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้น มันยังเต้นตุบตับ นี่แหละความหวัง บางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้าง ก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป
ทีมงานเอกรัฐบริการค่ะ
เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อถึงน้ำตาคลอบอกไปเลยยังไหว ลองจับหัว
หลายหลายร้อยล้าน อยากมีบ้านจักร้อยร้อยหลัง สิเอาเมียน้อยจักร้อยร้อยนาง มานั่งคุยห่างจักร้อยร้อยคน
มีเมียหลายคนสิเลี้ยงไหวบ่
สำบายเอามีวิธีตัว อยากมีรถจักร้อยร้อยคัน เติมน้ำมันจักร้อยร้อยหนสิให้เมียน้อย ทั้งร้อยร้อยคน ขับบ่กลชนกันตาลอย
โอ้แบบนี้ต้องฟ้าไปเฮ็ดประกันเด้อเวลารถชนกันถ้าประกันเขารับผิดชอบ
มันซ่อนนะมีเมียอยู่ที่ขับรถว่าเป็นแล่นขึ้นไปขับบ่ได้แมว ตั้งหมู่บ้านให้หมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเมียน้อยบ่ให้คนอื่นมาปลดพอหน่อย ให้เมียน้อยลดจกตากันเอง
วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ วันที่โชค
ขับรถอะไรอยู่
รถเราเหรอ
เออ
รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไหนชวนหน่อยสิ
อืมอยากดูจริงเหรอ
อืมอืม
อืม งั้นโชโนชาร์มาเลยมาเลยจับตาดูให้ดี <laughs> ไม่มีใครมีอะรถแบบนี้ อืม รับรองจะอึ้งไม่ไม่อันนี้ยังยัง อืมยังเย็นไว้เย็นไว้ นี่อันนี้ก็ยังไม่ใช่นี่หน้าตุนตุนมันรถกระเทยไม่ขับไม่ขับรถนี้ไม่ขับโอ้ โหเห็นแล้วขนลุกโอ้โหสังเกต นี่นี่นี่ดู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  เห็นไหมโลโก้โลโก้ซูมเข้าไปเห็นไหมเหมือนส้นตีน โอ้เท่โอ้ โหสีโคตรเท่เลย ไม่มีใครมีบอกแล้วเห็นอ้าวเห็นไหมข้างหลังส้นตีนข้างๆส้นมือ แล้วดูข้างหน้าซะก่อนนี่ฟัน
โควิดกะยานคน อยู่บ้านก็อยากเมื่อก่อน เงินก็ช็อตงานบ่เดินขาดเขินสุยาง บ่ได้ติดเชื้อบ่ได้เป็นไข้แต่ใจมันอุกอัง ถ้าอีกจักวางทางใจสองเฮาจังค่อยเว้า กัน ก็ทำใจละเนาะบอกใจสู่ต่อเฝ้ารอเฮาสิก้าวผ่านด้วยกัน
เรียกใช้บริการด้วยนะคะ หกล้อขนขยะเศษวัสดุเศษไม้กิ่งไม้ แม็คโครขุดปรับเจาะกดเข็มเสียบแผ่นรั้วขุดร่องสวนทุบทำลาย มีหน้าดินหินทรายราคาถูกโทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หก สาม หก เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม เอกรัฐยินดีให้บริการค่ะ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือ เปล่า ฝากจันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามี คน รอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม หนอ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคน รอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน
อีกฝั่ง อีกฝั่งของ อีกฝั่งของ
เรียกใช้
เข็มหกเมตรครับ เอาไม้ประคองโซ่เลยพี่ นะครับกดเข็มหกเมตรครับทีมงานเอกรัฐบริการ ดูนะครับ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ
ทีมงานเอกรัฐบริการกดเข็มหกเมตร เข็มหกเหลี่ยม ลงยาวๆเลยครับ ลงนิ่มๆครับยาวๆปื๊ดครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ